สวัสดีครับนักศึกษา เดี๋ยววันนี้เราจะมานะครับศึกษาเรื่องการเขียนแผนภาพวัตถุอิสระ นะหลักการเขียนแผนภาพนะครับก่อนที่เราจะนะครับคำนวณเนี่ยนะครับหรือแก้ปัญหาโจทย์เนี่ยเราก็จะต้องเขียนแผนภาพวัตถุอิสระก่อนเพื่อเราจะได้นะครับทำการนะครับคำนวณได้ง่ายขึ้น นะครับโจทย์นะครับเขาบอกว่า หาแรงดึงที่เชือกที่คนออกแรงกระทำกับกล่องมีมวล200 กิโล นะครับจงเลือกแกนอ้างอิงเพื่อหาค่าแรง P นะครับเพื่อหาค่าแรง P แรง P ก็คือแรงนี้เพื่อหาแรงค่าแรง P นี่นะครับมีชายคนนี้นะครับคนดึงนะครับโดยกระทำมุมที่30ทำมุมกับแกน x ที่30 องศานะครับ ครั้งแรกนะครับโจทย์จะกำหนดนะครับโจทย์จะนะครับกำหนดรูปนะครับนี่อันนี้นะครับอันแรกนะครับ ขั้นที่สองเราจะต้องทำการเขียน แผนภาพวัตถุอิสระ เราจะต้องทำการเขียน แผนภาพวัตถุอิสระเราก็อ้างถึงนะครับรูปนะครับในขั้นตอนแรกไอ้นี่ขั้นตอนแรกขั้นตอนที่1นี่ขั้นตอนที่2นะครับเราก็เขียนมานะครับกำหนดมาเขียนเป็น นะครับผังวัตถุอิสระเมื่อเราเขียนผังวัตถุอิสระแล้วตอนนี้เราก็มาดูว่าโจทย์กำหนดอะไรไว้ให้ นะครับมีอะไรมีมุมแอลฟานะครับแล้วก็มีมุม30องศากระทำที่แกน x นะครับมีน้ำหนักนะครับหรือมีมวลโทษนะมีมวลนะครับมีมวลวัตถุมีมวลหรือกล่องนะครับมีมวล200กิโลนิวตัน นะครับแต่เวลาเราจะมาคิดเนี่ยเราจะต้องทำให้เป็นนิวตันก่อน นะครับเราต้องหาแรงก่อนเราต้องหาแรงให้เป็นนิวตันก็คือเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เราทราบนะครับโจทย์กำหนดมา 1.5 เมตรนะครับอันนี้5 เมตรนะครับตรงนี้มุม30องศานะแต่นี้ที่เราต้องหาเราต้องหามุมแอลฟา เราต้องหามุมแอลฟาแต่นะครับ เราจะต้องกลับย้อนไปดูว่านะครับวิธีการหานะครับน้ำหนักนะครับวิธีการหาน้ำหนักก็คือ W เท่ากับ mg นะครับตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ W เท่ากับ mg นะครับ W เท่าไหร่เขากำหนดมาให้มวลมีเท่าไหร่ m นะครับ m ก็คือ นะครับ200นะครับเท่ากับ200นะครับเท่ากับ นะครับคูณด้วยอะไรคูณด้วย เท่าไหร่ G คืออะไร G คือแรงดึงดูดของโลกนะครับก็คือเท่าไหร่ 9.81 นะ 9.81 นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็หาก่อนนะครับเราก็หา นะครับก็คือนะครับเราก็จะได้ นะครับนะเราก็จะได้ทั้งหมดนะครับ 1,962 นะเราก็จะได้ 1,962 อันนี้คือเราต้องหาก่อนนะครับเดี๋ยวนักศึกษาจะสงสัยไอ้แล้วไอ้ 1,962 มาจากไหนก็มาจากที่ไหน นะครับก็คือน้ำหนักไงก็คือน้ำหนัก นะ ตอนนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเมื่อเราทราบตรงนี้แล้วนะครับเมื่อเราทราบตรงนี้แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาหามุมแอลฟา นะมุมแอลฟาก็เท่ากับ 1.5 หารด้วย 5 นะครับก็คือตัวนี้ 1.5 หารด้วย 5 นะครับเท่ากับ 0.3 นะครับเมื่อเราได้ 0.3 แล้วเราจะต้องทำเป็นมุมก่อน นะครับ ให้นักศึกษาทำเป็นมุมก่อนนะครับการทำเป็นมุมนะครับตัวนี้ได้ 1.3 ใช่ไหม 1.5 หารด้วย 5 เท่ากับ 1.5 หารด้วย 5 เท่ากับ 0.3 เท่ากับ 0.3 เมื่อได้ 0.3 แล้วให้ทำเป็น มุมให้ทำเป็นมุมโดยกด shift กดที่ shift แล้วก็ไซน์นะครับ 0.3 กด shift ไซน์ 1.3 เอ้ยโทษ 0.3 shift ไซน์ 0.3 0.3 เท่ากับ 17.45 เท่ากับ 17.45 ตรงนี้ต้องเป็นองศานะครับนะแต่เราทำเป็นองศาแล้วเนี่ยนะครับตรงเนี้ยไซน์ลบหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่ นะครับเรียกว่าไซน์ลบหนึ่ง นะครับนะเขาจะเรียกว่า arc sin arc sin นะครับเท่ากับนะครับ เวลาคิดเป็นมุมแล้วนะจะได้ 17.45 ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับ อ่ะดูนี่ตัวนี้นะครับแอลฟานะครับแอลฟาบวกกับมุม30นะครับบวกกับมุม30นะครับนะแอลฟาเท่าไหร่แอลฟาก็คือ 17.45 บวกกับมุม30ได้ 47.45 นะตัวเนี้ยนะครับอ่ะตัวนี้ก็คือ17ตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ยนะครับเราก็เอามาบวกเราได้ 47.45 นะครับตัวนี้เรามาดูนะครับมุม90ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้มุมนะนี่คือมุม90นะมุม90ลบ นะครับ เท่ากับ 72.55 ตัวนี้นะครับ ลบออกมานะครับลบออกมานะได้ 72 นะครับจุด 55 นะครับนะตอนนี้เพราะฉะนั้นซิกมา fx จะเท่ากับ0นะครับซิกมา fx จะเท่ากับ0ตอนนี้เราก็มาดูนะครับเราก็ตอนนี้เราต้องมาหาอะไรหาแรงดึงแล้วหาแรงดึงเชือก หาตัว P นี่ นะตัว P cos 47.45 นะครับตัว P cos 47.45 นี่ตัวนี้ นะ 47.45 ลบ 1,962 1,962 นะครับ cos 72.55 เท่ากับ 0 ตอนนี้เราก็ย้ายมา เวลาเราย้ายมาปุ๊บนะ P ก็เท่ากับ 1,962 นะครับ 1,962 1,962 นะครับ cos 72.55 หารด้วย cos 47.45 นะแล้วนักศึกษาก็คิด เลขคิด เครื่องคิดเลขออกมา จะได้ P แรงดึงเพราะฉะนั้นนะครับ คนที่ออกแรงดึงเนี่ย P เนี่ยจะออกแรงดึงทั้งหมด 870.04 นิวตัน อันนี้วิธีการแก้ปัญหาโจทย์โดยการเขียนภาพวัตถุอิสระ นะ แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปดูนะครับในตัวอย่าง นะใน Moodle นะเข้าไปดูตัวอย่างใน Moodle ที่ทำตัวอย่างไว้ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจสงสัยจะสอบถามนะก็ขอให้นักศึกษาสอบถามมาในแชทหรือสอบถามมาในไลน์นะครับ ถ้าไป ไม่เข้าใจนะครับหรือไปเจอปัญหาเกี่ยวกับนะการคำนวณนะแผนภาพ วัตถุอิสระเนี่ยนะเราก็นะครับสอบถามได้ในไลน์หรือสอบถามได้ในแชท แล้วก็ให้นักศึกษาเข้าไป ทำ แบบทดสอบนะให้นักศึกษาเข้าไปทำแบบทดสอบ เดี๋ยวให้ดู นะครับ อีก สักตัวอย่างนะเดี๋ยวให้ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง